สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับป้าเพนอีกแล้ว วันนี้พามาชมผักที่สวนจ้ะ ดูผักบุ้งป้าเพนปลูกในนี้ กำลังขึ้นงามๆเลยทุกคน อันนู้นเด็ดไปหนนึงแล้ว ก็จะเหลือแต่ตอ อันนี้ก็เลยลงใหม่ กำลังขึ้น เม็ดยังไม่ทิ้งใบเลย ยังไม่ออกจากใบเลยทุกคนนี่ งาม อันนี้เด็ดไปรอบนึงนะเนี่ย ปลูกในกระถางน้อย ดูตะไคร้ ตอนแรกมันตายแล้วมันขึ้นขึ้นมาอีกกระถางนี้ด้วยทุกคน ตอนแรกตายแล้ว มันโผล่ขึ้นมาอีก อันนี้ด้วย ใบมะกรูดป้าเพน ต้นมะกรูดใหญ่ ตายไปต้นหนึ่งทุกคนเลย เหลืออยู่ต้นหนึ่ง ป้าเพนว่าจะตัดแล้วก็ให้มันแตกใหม่ ตัดเอาใบไป แช่ ตู้แข็งไว้ ให้มันแก่จะจัดก่อนว่าว่าจะตัด มันกำลังร้อนจะจัดแล้วมันก็แตกอีกทุกคน ถ้าไม่ตัดมันก็ไม่แตก จะได้มีกิน ตอนหน้าหนาว ต้นนี้เป็นสิบปีแล้วทุกคน ไปเก็บไว้ห้องแคลเลอร์มันตายไปต้นหนึ่ง ตะไคร้ด้วย ตอนแรกกอนี้เบ้อเร่อเลย เนี่ยกอเนี่ย เก็บห้องแคลเลอร์มันตายหมดทุกคน ดอกไม้สวยๆ ของลุงก็ปลูกไว้ ให้ดูพริก พริกก็ต้นใหญ่แล้วทุกคน แต่ป่านนี้ยังไม่ออกเม็ดเลย ไม่รู้ทำไม ใหญ่แต่ต้น ผักบุ้งนี่ก็ที่พื้นก็กำลังออก ทุกคนป้าเพนเอามาหว่านไว้ กำลังงามๆ เม็ดก็ยังไม่ออกเลยผักกำลัง เป็นดอกตูมๆ ใหญ่แต่ต้นพริกไทยนะทุกคน น้องเขาส่งมาให้ ทางไปรษณีย์พริก พริกแห้งป้าเพนก็เลย เอาแกะเอาเม็ดมา เพาะแล้วก็เอามาลง พอมันแตกแล้วเอามาลงที่พื้น ผักบุ้งก็กำลังจะงามๆ ก็คือไม่รู้พันธุ์อะไรนะ ใหญ่แต่ต้นแต่เผ็ดน่าดูเลยทุกคน น้องมันส่งมาให้ นะก็จะประมาณนี้สวน พามาชมสวนพริก ผักบุ้ง สวนพริกสวนผักบุ้ง <laughs> ผักชีเหลือเหลือแต่ เด็ดไปกินหมด กระถางนี้ก็ลงเม็ดผักชีไว้ยังไม่ขึ้นเลย เห็นเม็ดไหม รอรอกินพริก ไม่รู้จะทันหน้าหนาวเปล่าสงสัยจะลง ล่าไป นี่มะเขือเทศกระแตง แตงเก็บไปสองลูกแล้วทุกคน ก็จะมีหลงอยู่ลูกเล็กๆเดิน นี่ก็ ตะไคร้ มะเขือเทศกำลังออก มีพริกด้วยทุกคนต้นพริกนี่นี่ก็พริก นี่ก็พริกมะเขือเทศบังหมด มะเขือเทศโตโตตรงนี้ ต้นพริกประเพณเอาจ่อมไว้ทั่วไปหมด นี่ก็มะเขือเทศ มะเขือเทศตรงนี้ก็งาม มาดูแตงค่ะ จะเก็บไป เก็บไปสองลูกแล้วจนจะวายแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเก็บอีก ลูกยาวแล้ว ถ้าไม่เก็บนั่นก็กำลังออกดอกอีก อันนี้ลูกที่สามแล้วทุกคนป้าเพนเก็บไปกินเล่น เอาไปกินที่ทำงาน มะเขือเทศไง ดูว่านหางจระเข้ <laughs> ป้าเพนตัดมันทุกคน ตัดเหลือแต่ตอมันก็ขึ้นมาอีก มันดกเหลือเกิน ก็เลยตัดมันออกมั่ง อันนี้ต้นยังเล็กอยู่เลย ตอนแรกว่าจะทิ้ง ก็เลยเอามาเสียบใส่กระถางอีกเนี่ยยังไม่ออกลูกเลยมะเขือเทศ ใส่กระถาง อันนี้ใบโหระพา กำลังแตกงามเลยทุกคน มีอยู่ต้นเดียว กำลังงามเลยเนี่ย อันนี้ตัด ใบมะไอ้ต้นมะกรูดกิ่งมะกรูดมาชำอีก อันนี้ก็กินไปรอบหนึ่งแล้วผักบุ้ง มาเล็มไป เล็มไปรอบนึง อันนี้กำลังเพาะเม็ดใหม่ รถวิ่งผ่าน กำลังเพาะเม็ดเอ่อเครือเชอรี่ ใหม่พันธุ์เปรี้ยว โอเคนะทุกคน คลิปนี้พามา ชมสวนหน้าบ้าน <laughs> สวนพริก สวนใบมะกรูด ตะไคร้ โหระพา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ลาไปกระแตง เก็บมาจะไปทำสลัดกิน คนเดียว ขอบคุณจ้า thank you บ๊ายบาย